อ้าวดูสิสภาพโต๊ะเหล็กเนี่ย เวลาโดนน้ำนานๆ หรือว่าใช้ไปนานๆ ใช่ไหมคะ เริ่มจะมีสนิมขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทำให้โต๊ะตัวนี้ดูเก่าไปเลย และคุณแม่ของเราเนี่ยก็บ่นแล้วบ่นอีกว่าเอาโต๊ะนี้ไปทิ้งสักทีซิโต๊ะเหล็กเนี่ย เราเนี่ยก็ไม่อยากจะไปทิ้ง เพราะว่าโครงสร้างตรงโต๊ะหรือว่าขาตั้งโต๊ะทุกอย่างใช่ไหมคะ มันยังดีอยู่เลย มันแค่เสียตรงที่ว่าสนิมมันขึ้น เราก็เลยบอกคุณแม่ว่า คุณแม่คะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีสำหรับตัววอลเปเปอร์ที่นำมาติดเฟอร์นิเจอร์ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเป็นตู้เป็นเตียงเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้หมดแล้วเนาะหนูก็เลยบอกว่านี่เดี๋ยวคุณพี่นะคะ เดี๋ยวหนูจะไปสั่งซื้อมาให้นะคุณแม่อะไรอย่างนี้ เราก็เลยแบบว่าไปกดสั่งซื้อมาให้คุณแม่ พอมาถึงนะคะ เราก็ไม่รีรอเลยจ้ะก็นำมาติดตั้งให้คุณแม่ดูกันไปเลยนะคะ พอติดตั้งออกมาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ คุณแม่บอกโอ๊ยเหมือนได้โต๊ะใหม่เลย โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อโต๊ะใหม่มาแทนใช่ไหมคะ เพราะว่าค่อนข้างจะเปลืองงบ ทั้งๆที่โต๊ะเก่าของเราเนี่ยมันยังดีอยู่ คุณแม่บอกปลื้มมากๆเลย แล้วก็ลวดลายตัวนี้เนี่ยมันสวยงามมาก แล้วคุณแม่ยังกังวลอีกว่ามันจะกันน้ำไหมก็เลยบอกคุณแม่ไปว่า ตัวนี้เนี่ยวัสดุของเขาเนี่ยทำมาจาก PVC PVC ก็คือจะเป็นพลาสติกนั่นเอง เวลาโดนน้ำก็คือให้เป็น feel แบบเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบัว ส่วนเวลาการเข้ามุมเข้าขอบนะคะ ค่อยๆ ซอยถี่ยิบๆไปเหมือนกับในคลิปได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายหินอ่อนชมพูจ้า